Oh, look at my hand.
Yes. Bao Xiao, I take you a picture here. Ciao. We are top of the ruined castle, right?
Yes.
Bao, ciao.
Ciao.
Look at the camera. Ciao.
Ciao.
Do you like this city? Hello กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ออกจากเมือง Liepaja แล้วนะครับ แล้วก็ได้ขับรถมาประมาณ สิบ กว่ากิโลนิดๆนะครับ มาอยู่อีกเมืองใกล้ๆกันที่ติดกันเลยก็คือเมือง Grobiņa นะครับ ก็เมือง Grobiņa นี้ก็มีสถานที่สำคัญสถานที่นี้นะครับก็คือ เป็นปราสาทที่เชื่อว่าสร้างขึ้นในสมัยยุคของไวกิ้งนะครับ เอาละครับทุกคนแล้วเราก็ได้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับของบริเวณปราสาท Grobiņa นะครับ ก็ปราสาทนี้นะครับก็ได้ทำการ เสนอชื่อเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นสถานที่สำคัญ ของยูเนสโกนะครับ ก็คือการขึ้นทะเบียนเป็น World Heritage Site ของลัตเวียนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในการ ขั้นดำเนินการนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นได้เป็นเมืองมรดกโลกเมื่อไหร่นะครับ แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยจากคลิปใน YouTube ที่เขาพาเที่ยวกันมาปีก่อนๆเนี่ยก็ปีนี้ถือว่าเขาทำค่อนข้างดีแล้วก็สวยสมบูรณ์มากนะครับ ก็ถ้าใครได้เห็นประภาคารที่เขาได้สร้างไว้ที่เราได้เดินขึ้นไปดูวิวจากข้างบนเนี่ยก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ดีนะครับ สวยงาม แล้วก็ตัว เมืองเองก็สงบสะอาดดีนะครับ อย่างที่เราเห็นกัน ก็ยังไงเดี๋ยวฝากบรรยากาศคร่าวๆรอบๆนะครับ เพราะว่าผมเองอาจจะไม่ได้พูดอธิบายอะไรในคลิปมากนะครับ โอเคครับผมติดตามชมครับ
Daddy, I want to play hide and seek again.
<laughs> You wanna เอาละครับเพื่อนๆแล้วแล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ออกมาจากเมือง Grobiņa แล้วนะครับ ก็ ถือว่าวันนี้ ก็เป็นวันที่คุ้มค่าวันหนึ่งนะครับ ในการใช้เวลาหนึ่งวัน ก็ตอนเช้าเราก็ได้ไป Liepaja Beach นะครับ แล้วก็ เดินเล่นในโอทาวนะครับ แล้วก็เมือง Grobiņa เนี่ยที่เป็นเมืองอ ที่ apply ไปที่ World Heritage UNESCO นะครับ ก็ตอนนี้เราก็ได้เดินทางกำลังจะกลับเข้าสู่เมืองริกาแล้วนะครับ พอดีตอนนี้เขามีซ่อมทางนะครับ ก็เลยมีเวลาที่ได้มาอัดคลิปนะครับ ก็ สำหรับทริปนี้นะครับสามวันสองคืน ผมเองก็หวังว่า เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศคร่าวๆของ เมืองในประเทศลัตเวียนะครับ โดยเฉพาะเมืองริมตะวันตก ที่ติดทะเลของประเทศลัตเวียนะครับ ซึ่งตัวผมเองและครอบครัวก็ เคยมากันแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ได้มาพักผ่อนกันอีกครั้งนะครับ ได้มาเห็นบรรยากาศอะไรใหม่ๆ เนื่องจากว่าช่วง ที่มีโควิดเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ หนักพอสมควรนะครับ ที่เรา ไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่บ้าน work from home ต่างๆ นานานะครับ ก็ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ก็นี่รถกำลังทยอยมาแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ คอยดูคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ กับช่องพ่อบ้านไทยในประเทศลัตเวียนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ได้เห็นอะไรใหม่ๆ โอเคครับผม ยังไงฝากติดตามครับ สวัสดีครับ